ครับ <coughs> ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป การตัดยาง รถยนต์นะครับ เพื่อนำไปทำกระถางต้นไม้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีคัตเตอร์ครับคัตเตอร์1อัน อันนี้เป็นน้ำผงซักฟอกนะครับ น้ำผงซักฟอก น้ำผงซักฟอกเอาไว้ชุบใบมีดนะครับ เพื่อให้ใบมีดนะมันลื่นเวลาเราตัดนะครับ นี่วิธีการตัดนะครับ <coughs> เราก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดตามแนวนะครับ แนวที่เราต้องการก็คือบริเวณขอบ กรีดให้เป็นรอยก่อนนะครับ กรีดให้เป็นรอยก่อน เนี่ย แล้วเราก็กดหน่อยนึง กดตรงร่องก็จะเปิดนะครับ เราก็ทำให้เรากรีดซ้ำ ง่ายนะครับ ครั้งแรกต้องกรีดให้เป็นรอยก่อนนะครับ กรีดให้มันเป็นรอยก่อน คล้ายๆกรีดน้ำร่องก่อนนะครับ แล้วก็กรีดซ้ำ กรีดซ้ำ พอเรากรีดซ้ำไปสัก2ครั้งเนี่ยก็จะขาด เนี่ยแล้วใบมีดก็จะมีการฝืดนะครับ ใบมีดจะฝืดหรือว่ามันร้อนเนี่ยเราก็เอามาจุ่ม น้ำผงซักฟอกครับ เพื่อให้มันลื่นนะครับ แล้วก็กรีดต่อไป กรีดน้ำร่องไปก่อน แล้วก็กรีดซ้ำครับเนี่ย กรีดซ้ำก็ขาดแหละ นะครับ กรีดน้ำร่องไปก่อนเนี่ยกรีดน้ำร่องแล้วเราก็กรีดซ้ำ พอเรากรีดซ้ำเรากดนิดนึง กดให้มัน แผลมันเปิดแล้วเราก็กรีดซ้ำนะครับ เนี่ย มันก็จะขาดนี้ การกรีดก็ต้องระวังนะครับ ใบมีดอาจจะ ไปโดนมือหรืออะไรได้ ต้องกรีดด้วยความระมัดระวังก่อนนี่ครับ กรีดไม่ยากครับ กรีดแล้วเราก็กดนิดนึงก็ได้กดนิดนึง ขาดแล้ว ครับ เรากรีด แล้วเราก็ กดหน่อยนึงเนี่ยก็ขาดแล้ว ครับ กรีด ได้นะครับเนี่ย นี่ต้องจุ่มบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะฝืด เพราะว่าเวลาเรากรีดไปแล้ว มันจะฝืดยางกับใบมีดมันจะ สัมผัสกันนะครับทำให้ มันร้อนด้วยแล้วก็ฝืดทำให้กรีดยากนะครับ ต้องจุ่ม น้ำผงซักฟอก เนี่ย โอเค ได้เลยครับเนี่ยเสร็จแล้ว ครับ ไม่ยากครับ อันนี้เป็นกระถางที่กรีดไว้นะครับกรีดไว้แล้วก็นำมาปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันดีนี่ก็จะขยายแล้วก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เวลาเราปลูกเราก็หา ถุงกระสอบหรืออะไรมาปูพื้นสักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้หญ้า นั้นขึ้นได้นะครับ ก็หาอะไรกันไว้หน่อยก็ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ